สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Jojnz จะมาแชร์สูตร อาหารดีๆ แบ่งปันกับ เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะได้มีสูตรอาหารดีๆ ไว้เป็นของตัวเองขายในร้านก็ได้นะครับทำขาย อาหารนี้เป็นอาหารจานเด็ดเลยนะครับ ของชาว นักกินนักชิม โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ นิยมชมชอบมากเพราะว่าเป็นอาหารที่รสไม่จัด รสชาติดีครับ ถูกปากถูกใจครับ ใครที่กำลังทำกิจการอยู่ก็ลอง ศึกษาเมนูนี้ไปนะครับ ผมขายอาหารมา 40 กว่าปีนะครับ ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ เลยอยากเอาสูตรดีๆมาแบ่ง เพื่อนๆน้องๆ เพื่อไปทำรายได้นะครับ นี่คือกุ้ง
ปูซอยแปด
ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ทั้งสูตรทั้งอะไรก็ได้เขียนแปะไว้นะครับลองไปอ่านดู
อันนี้ขาย 369ได้ไหม
สุดยอดเลยนะครับ เมนูนี้ครับไม่ผิดหวังนะครับ อย่าลืมมาไปลองไปทำทานหรือว่าไปทำขายก็ได้นะครับ ถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับ เชฟจอนรับประกันครับ เมนูนี้ ฝากให้ทุกคนนะครับ เก็บไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ